ค่ะขอขอบคุณ
ค่ะ ยูทูบ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ ไปดูอะไรเอ่ย ไดโน
สอง
ไดโนเสาร์ไปเลยนู่นค่ะ
ไหนอ่ะ
เจอยังเจอยัง มาค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ
ไดโนเสาร์อะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์อยู่ในไข่เหรอ
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวที่ไหนน่ารัก
น่ากลัวเล็บมันน่ากลัว
ไหนเอาเล็บเขาเป็นไอ้นั่นไงคะเขาเป็นนักล่าไงลูก
นักล่าอสูรเหรอ
นักล่าอสูรเลย ไป
ไม่ตัวนี้ก็
นี่ดูตัวนี้ดูตัวนี้ โอ้
อาปากจะกินเลย
หางยาวมากหางยาว
อันนี้ด้วย
ไหนคะ
นี่
ไหน
นี่นี่ตัวนี้เฮ้ยมันหักไว้
หางเขาแตกใช่ไหมลูก
มีไข่
อ่า ไปดูตัวถัดไปเลยค่ะ
ตัวนู้น
ตัวนู้นสีอะไร
นี่สีเขียว
สีเขียวเหรอคะ
นี่ต้นอะไรอ่ะ
ต้น ต้นปาล์มปะคะ นี่
เฮ้ยอะไรรูปอะไรอ่ะ
ไหนคะ
รูปนี้
คนกอดกัน
อ๋อ อันนี้รูปอะไรอ่ะ
รูปผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง งอน
ผู้หญิงสวยไหม
ทำไมผมทำไมผมยาวจังปากก็ไม่มี
<laughs> เขาเรียกว่าศิลปะ
เฮ้ยไดโนเสาร์อยู่หลัง
โอ้ยกัดแม่ไหม
ยักษ์
ไปมาดูแล้ว
ยักษ์อยู่หลังไดโนเสาร์ ไม่ถึง
อันไหนเราไปดูใกล้ๆสิ ไดโนเสาร์อะไร
อ้าวกลับ
กัดมือเลย
อ่ะ
กัดมือโฟเฟเลย กิ๊ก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 เฮ้ เฮ้น่ากลัว
ตรวจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืมกดไลค์
subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้คือที่ไหนคะ
ฟุ้งซ่า
สวนทึ่งสร้างใช่ไหมคะ?